เอาละศรัทธาญาติโยมที่จะรับฟัง อ่า รายการอยู่ณขณะนี้ อ่ารู้สึกว่า อาตมาเข้ารายการไปแล้วอืม สัญญาณหลุดไป อ่าซึ่งก็ได้เอาคอมไปซ่อมนะซ่อมเสร็จแล้วแล้วก็ ลิงก์สัญญาณมันบักเข้า อ่าพอดีวันนี้ ไอ้เจเนาะลูกโยมแม่อนงเนี่ย เปิ้นก็มาแปลงให้ละ อ่าตอนนี้สัญญาณเข้าละ อ่าแต่บอกว่า อ่าเสียง ในวิทยุอาตมาภาพที่ฟังตัวนี้มันภาพภาพอาจจะเป็นเกี่ยวกับวิทยุก่อน อ่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวจะขอ ขอขอเช็คสัญญาณกับศรัทธาญาติโยมสัก สายสองสายเนาะสายสองสายพอเนอะ <laughs> เพราะว่าอาตมาภาพ อาจจะเข้ารายการว่าโยมแม่ที่อยู่ตั้ง ตั้งบ้านเนี่ยอ่า อ่าฟังฟังสัญญาณเข้าก่อนอ่าขอเช็คสัญญาณกับโยมแม่สักท่านสองท่านเนาะ ที่ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าหกสองห้าสี่เจ็ดศูนย์ อ่าท่านใดก็ได้โทรโทรมาเช็คอาตมากันนะ จะได้ทราบว่าสัญญาณชัดเจนก่อน ตอนนี้อาตมาภาพเปิดเพลงไปเรื่อยๆอารัมภบทขึ้นไปละ ศรัทธาญาติโยม นะ แต่ เสียงมันแบบ วันแน่ใจว่าจะไปถึงศรัทธาญาติโยมก่อน อ้าวขอขอสักเสียงแล้วตอนเข้ารายการเนี่ย อืมรายการธรรมะก่อนนอนเมื่อวันนี้อาตมาภาพพระปลัดจำนันสุธีโล นะครูบาศรีหมื่นเจ้าวัดวัดสันกูทองดำเนินรายการ เพราะวันนี้ยุ่งขนาดเพราะว่าสายอะยังบ่โห <laughs> หลายอย่างทำสายทำคอมมาใหม่ เจริญพร
ค่ะ ค่ะ
เจริญพร
ค่ะ
ฮัลโหลน้ำไข่ใส่โทรมาครับ
หานยายถนอมค่ะ
ฮะ
ยายถนอม
อันนี้สายไผ่ที่ไหนบอกกำ
สันสลีค่ะ
สันสลี
ค่ะ
อ่าสัญญาณที่อยู่เป็นในห้อง
ชัดเจน
ชัดเจนแต่มันแต่อันเสียงโทรศัพท์โยมบ่ค่อยชัดเนอะ
หก
อ่าเสียงค่าค่าหายหายอ้าวแต่วิทยุชัดเจนนะโยมเนาะ
ค่ะ
อ่าอ่าสาธุเนอะขอบคุณ
ค่ะ
อ่าสาธุอาหารสายต่อไปกันเนอะเจริญพรตั้งใด
แม่จางเจ้าชัดเจนอยู่เจ้าค่ะ
โอ้แม่น้องแม่จันวันปะเงี้ยวชัดเจนกันไหม
เจ้าชัดเจนอ่ะ
โอ้เอาคอมไปทำแม่
มันจะจะเป็นเสียงพัดลมนะโอ้โอ้ป่ะ
อ๋อแม่นพัดลมมันเป่าทั้งหลังนี่ระบายแอร์
เจ้าเจ้าจะเป่าพัดลมแน่นิ่มเดี๋ยวนี้นะอ๋อเนี่ย
เออ อัน
เจ้าเจ้า
ชัดเจนแม่พี่ยุไปเนาะ
เจ้าเจ้าวิทยุนะเจ้าชัดเจนเจ้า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 
อ่าอ่าอ่าโอเคเดี๋ยวรับสายอื่นต่อก่อนเนาะ อ่าเจริญพร
ครับไป
เอออีป่ออีป่อบุญธรรมชัดเจนหรือเปล่า
มาเดี๋ยวนี้ชาติแล้วตะกี้มันออกมากามแล้ว
ไงครับ
ดับไปแล้วเป็นเม็ดลักอะ
เออเน้นรักที่ชอบมันรักเข้าของคนนะ เออพอดีอืม
นั่น เม็ดลักเม็ดลักเดี๋ยวตัวทานออกเดี๋ยวเนี่ย
อืม อ่าพอดีอันเอาคอมไปซ่อม แล้วก็ลิงก์มันหลุดไปก็คือไอเจลูกแม่นงมาทำให้ ตอนนี้ตอนนี้โอเคแล้วเนาะ
ครับโอเคแล้วได้แล้ว
อ่า โอเคได้แล้วเนาะเอาละดีใจดีใจขอบคุณป้าเนอะ
ครับครับ
อ้าว
ครับไว้สาครับ
อ่าจะฮับสายนี่เห็นสายสุดท้ายแล้วจะพอเลยเข้ารายการแล้วเนอะ อ่าเอาละสายที่หลุดไปก็โอเคเนอะอ้าวศรัทธาญาติโยมตั้งตั้งหลาย ต้องโทรมาแล้วพอนี่ขอบคุณมากนะ อ้าวฮับสายนี้ก่อนอ้าวเจริญพร
ครูบาเจ้าฟังอยู่เนอะ
ชัดๆโยมแม่ชัดเนาะ
ชัดแล้วเจ้า
อ่าโอเคละอ้าวอ้าวสาธุแม่เนอะเช็คเช็คอ่าเช็คเช็คเช็คอะไรเนาะ
เหมือนละ จ้าจ้าจ้า
สาธุสาธุอ่าเจริญพร
ไหว้สาเจ้าครูบาชัดเจนอยู่เนอะ
ชัดเจนแล้วเนาะ อ่าโอเคแล้วเนาะโอเคอีเนอร์ขอบคุณหลาย
เจ้า เจ้าเออออกรายการก่อนเจ้า
สาธุสาธุ กำลังจะเข้าเนื้อหาแล้วเนาะโอเคเนาะ
เจ้าเจ้า
อ่าอ่าอ่า เอาละขอบคุณทุกเสียงทุกสายเนอะตอนนี้เปิดสายไหมเถอะนะ <laughs> บ่ต้องโทรมาตอนนี้พอละ <laughs> อาตมาขอบคุณนะเช็คเช็คเรตติ้งเช็คบอกว่าเช็คสัญญาณ ว่าอัน มันหายไปอีเนี่ย ก็เลย เอ๊ะมันเป็นอย่างเป็นเน้นลักแสกเข้ามาอยู่ได้แล้วนะ <laughs> พดเจ้าของขจารนี่นะ ก็เป็นเรื่องของตถาญาติโยมทั้งหลายเป็นเรื่องของอ่า เทคนิคสัญญาณเนาะก็นี่แหละคอมอาตมารู้โอ้คอมนี่นะ อาตมาซื้อตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดกันฮะ ห้าสี่ห้าเจ็ดเนี่ย อ่าตีมันติดอยู่หลังคอมนี่นะ อ่าซื้อมาเพื่อจะมาออกรายการ เพื่อจะทาญาติโยมทั้งหลายนะได้สตับรับฟัง ห้าเจ็ดเออห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่สิบเอ็ดปีด้วย <laughs> ห้าห้าสี่มันเนาะอืมซื้อตีร้าน เอ็น เอ็ม เอ็น เอ็ม แม่ขาจารย์ นะในราคาหมื่นแปดกับอืม ก็ ถ้าว่าเป็นคน คนเฒ่าคนก็แก่อะละนะ คอมตัวนี้ก็ใจใจ เปิ้นมาโดยตลอด ตัวที่มันเสียคือตัวนี้ <coughs> อาตมากับหูจักเนี่ยนะก็เราไปไปซ่อมไปเปลี่ยน แล้วก็ลงเพราะว่าลง Windows ใหม่ ลง Windows นี่คือถ้ามี Windows นี่ก็ ก็ มันเข้าระบบไปได้ เป็นหน้าต่างเป็นประตูมันอืม อ่าเป็นหน้าต่างเป็นประตูมัน ก็เลย ไปซ่อมก็หาแล้วตอนซื้อ วันนี้ก็เลยมาให้ไอ้เจเป็นเข้าระบบ สัญญาณของคลื่นเก้าสิบสี่แม่ขจารโมเดิร์นเรดิโอ ของแม่อนง ไอ้เจลูกบาบนก็โอ้เมตตามาทำให้จนเสร็จ แล้วก็เช็คเล็ดเช็คไปตังโยมแม่อนงว่าสัญญาณเข้าก็ ตอนเมื่อก่อนจะเข้ารายการนี้นะ อืมตอนที่จะเข้ารายการแกอันแม่อนงบอกว่าได้แล้วได้แล้วเจ้า เออพอเข้ารายการสักกรรมกำลังอารัมพบท <laughs> เออเป็นเสียงเน่งลักมาหาเย่งเย่งจะสังกะหะอย่างโห่นี่นะโอ้นั่น ลังเครื่องนี่รู้มันจะสังกะหะกันเครื่องอาตมากันนี่ลักอืมแต่มันเป็นระบบตีมันลุดไปแล้วก็ สัญญาณของดอลลาร์ก็จะเข้ามาอันนี้ก็เป็นเรื่องของ เทคนิคของเนี่ย การสื่อสาร ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเลย มันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปอย่างอย่างโทรศัพท์บัดเดียวตะกี้ที่ห้าสายนี่นะศรัทธาญาติโยม ก็รู้ไปของบางครั้งก็ดีบางครั้งก็ดีเอาอารมณ์มันว่าเนี่ย อารมณ์มันว่าเพราะโทรศัพท์เครื่องที่ใจฮะโทรศัพท์ญาติโยมเนี่ยก็เหมือนอะละเหมือนกันเหมือนอะละเหมือนกันซื้อมาเหมือนละเนาะ ก็หน้าจอก็แตกไปแล้วอยู่นี่นะก็ประเดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวตอนลองพอทุนทรัพย์จะมีก็จะซื้อ โทรศัพท์เครื่องใหม่มาเป็นเครื่องประจำสถานีเนี่ยเพื่อจะได้รับสายสถาญาติโยมเนี่ย รอปัจจัยกัน <laughs> เออนักเกของหลายอย่างนะก็บ่เป็นยังนะเราก็ทำเพื่อสังคมเพื่อสถาญาติโยมเพื่อเผยแผ่ธรรมะ อ่าที่อาตมาภาพวันนี้อาตมาภาพเราแนะนำตัวกันก่อนเด้อ <laughs> อ่าท่านอาตมาภาพพระปลัดจำนันสุธีโลหรือที่สถาญาติโยมเราที่รู้จักกันในนามครูบาศรีหมื่น เจ้าอาวาสวัดสันกูทองเป็นผู้ดำเนินรายการในรายการธรรมะก่อนนอน จัดเป็นประจำทุกวันอังคารตั้งแต่วัน เวลาสองทุ่มโดยประมาณจนถึงเวลาสี่ทุ่ม อ่ะเดิมเรามีขั้นโฆษณา นะ อ่ะก็ขอบคุณอนุโมทนาสาธุกับท่านเจ้าของสถานีวิทยุกระจายเสียงแม่ขจารโมเดิร์นเรดิโอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ที่ได้เมตตาถวายเวลากำกับกำกาโดยเฉพาะโยมแม่อนงพรหมินทร์และลูกบ่าวก็คือไอเจ ที่ตันได้มีจิตเมตตาได้ถวายเวลา ให้ออกอากาศคลื่นวิทยุสู่สังคมสู่ชุมชนสู่สถาญาติโยมปะอุ้ยแม่อุ้ยปะลุงแม่ป้าปีป้าน้าอา ที่รับฟังอยู่ต่างบ้านหลายจังหวัดหลายอำเภอ ก็ขอบคุณอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง นะ เราจะขาดเสียไม่ได้ถ้าเราขาดเรื่อง เสียงสัญญาณมันก็เป็นอย่างกี้เนี่ย <laughs> อู้ไปได้อารมณ์บทได้น้อยเดียวจะข้าจะเข้ารายการ นะเสียงนั้นลักแทรกมาเพราะสะทางเพลงลุดลุดแล้วก็ตั้งปุ้นก็จะปนตั้งลิงก์กันไว้อยู่ตั้งปุ้นก็จะแทรกเข้ามาตั้งได้รอพุ่นนะนะอย่างที่พระญาติโยมได้ฟังตะกี้นั่น ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องด้วยกันดูแลร่วมกันไป นะส่วน ที่ดูแลอย่างนักอย่างยิ่งก็คือโยมแม่อนงกับไอเจคนนั้นแหละตอนนี้ถ้า ว่ามีโยมแม่อนงมันดูพอดลิงก์ของมันอยู่ก็อาตมาไม่ได้ออกละวันนี้นะนะก็จะเป็นฟาวไปเนี่ยอืม โคกันเป็นห่อฟาวเนาะ อ่ะก็อนุโมทนาเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอาตมาก็ขอบคุณในความเมตตาที่ศรัทธาญาติโยมหลายได้ร่วมทำบุญนะตั้งแต่งานทำบุญยกฉัตรพระธาตุอาตมาภาพ วันที่สิบสองเมษายนที่ผ่านมา ก็บางผู้ท่านก็บ่ได้มาก็บ่เป็นหยังบางผู้ท่านก็ฝากให้หอมมาก็ขอบคุณโมทนาสาธุในกุศลเจตนาการงานต่างๆก็ ได้ อ่า อ่าไล่ผ่านไปละเนาะจบปีใหม่เมืองอ่ะก็ ในตอนปีใหม่เมืองนี้เนี่ยก็ศรัทธาญาติโยมก็คงยังไม่ได้รับปอนกันเถอะ ก็ขอปอนเมื่อที่ศรัทธาญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญมานี่ตั้งแต่ตั้งแต่งานวันที่สิบสองเมษายนที่ผ่านมาอาตมาก็ได้ออกรายการเนาะแล้วก็งานที่ม่อนพระศรีสมเมืองวันที่สิบสี่สกเก้าดังหัวครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการ ก็จะมือปอนก่อนจะเข้ารับการธรรมะเนาะ อภิกันโต ปีเก่าก็ล่วงพ้นไปแล้วปีใหม่แก้วก็มาหอดมาเติม เธอในปีกาละบัดนี้ยามนี้มามีมูลศรัทธาต่างต่างหลายได้น้อมนำมายังซึ่งจตุปัจจัยไตยวัตถุตานทัดอวัยปนา เพื่อปูชาเอายังคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระเจ้าพระสังฆเจ้าพร้อมกระทั่งได้มาสุมากาละวะยังตนโตแห่งเราอาตมาภาพด้วยเตจะบารมีบุญกินบุญตานที่อาตมาภาพได้ทำไว้ ก็ขอเป็นพระนาบุญกุศลปกปักรักษาศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายให้ได้อยู่ดีมีสุขเหมือนกันทุกผู้ทุกคนถึงหลุดพ้นจากโลกาพยาธิอย่าได้มาเบียดเบียน สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรให้คดค้าย้ายหนีไปในที่กากาละบัดนี้ก็ขอท่านทุกคนนั้นจุ่งได้อยู่ดีมีสุข มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและปราศจากซึ่งโรคาพยาธิทั้งมวลและจุ่มจักมีเตี้ยงแต่ดีหลีสปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินาศสันตุมาเตภวตุนตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อภิวาตานาสีลิสนิจังวุฒาวจายโนจัตตาโลธรรมาดันติอายุวันโนสุขังปะลังอ่าอนุโมทนาเนอะ แล้วก็ขออนุโมทนาโยมแม่จันติบอจินะป้ออินใจอจินะพร้อมครอบครัวบ้านหัวเวียง หมู่หนึ่งตำบลเวียงป่าเป้า เชียงรายได้ร่วมทำบุญ ยกยอดฉัตรมาหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุแม่อุ้ยน้อยอวดล่ำอยู่บ้านเลขที่หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์สี่หมู่หกตำบลแม่เจดีย์เวียงป่าเป้า ถวายตามไปหน้านี่ก็จำนวนปัจจัยหนึ่งร้อยเก้าบาทพร้อมน้ำผึ้งหนึ่งขวดปัตตานุโมทนาสาธุ แล้วก็โยมแม่ดวงเดือนมหาวันนะวันนี้หาโอ้นะก็มาได้มาเนาะ วันที่สิบสองเมษายนก็เลยทำบุญยอดฉัตรสองร้อยบาทปัตตานุโมทนาสาธุ แล้วก็อนุโมทนาสาธุกับแม่นางคำอ้ายบ้านเด่นสลา ร่วมทำบุญยกยอดฉัตรพระธาตุวัดสันกูทองว่าอันหนึ่งร้อยสาบาทสาธุตามได้ไปหน้าปัตตานุโมทนาสาธุเนอะ แล้วก็อันนี้แม่นางคำอ้างกันนี่เป็นร่วมทำบุญกั้นน้ำกับไฟวัดสันกูทองห้าสิบบาทปัตตานุโมทนาสาธุ แล้วในส่วนของญาติธรรม นะอำเภอฝางอันหมายมีโยมแม่จงดีเชื้อกันทาพี่น้องศรัทธาบ้านป่างปอย และคลื่นสีขาวเมืองฝาง ร่วมทำบุญงานยกฉัตรวัดสันกูทองวัดกุบาศรีหมื่นว่าอันหรือวัดบัดลัดจำนัน <laughs> อ่า จำนวนเงินแปดร้อยหกสิบบาทประตานุโมทนาสาธุและอันนี้ได้ได้ร่วมทำบุญที่ดอยนางแก้วในวันที่สิบสี่ที่ผ่านมาเรื่องงานสะเก้าดอกหัวสุมาคารวะพนักจัดรายการอันหมายมีแม่จิดาภากันทิยะบ้านปากทางเจริญร่วมทำบุญกับอาตมาภาพประตานุโมทนาสาธุ แม่สุทิศกันทิยะบ้านปากทางเจริญร่วมทำบุญมากับอาตมาภาพอนุโมทนาสาธุ แล้วก็มีแม่อุ้ยติ๊บมีใจบ้านสมเขตอันนี้โอ้จะตานักศาสนา ได้ไปหาไปบ่ได้ลังเกี้ยวพุ่นนะแม่อุ้ยติ๊บมีใจบ้านสมเขตเนอะร่วมทำบุญได้ไปหน้าโดมกับอ่าอ่าถวายกันนักไฟวัดศรีหมื่นเนาะแล้วก็มีอาจารย์เบญจมาศสุรเดชจากมหาวิทยาลัยพะเยา คณะสหเวชอีกอืมร่วมทำบุญมากะตมาภาพปตานุโมทนาสาธุ แล้วก็มีครอบครัวแม่ไลปาติจะ แล้วก็นางอรชรโพธินะบ้านหม้อสันทราย อ่าซึ่งลูกสาวก็อยู่เชียงใหม่นะร่วมทำบุญ อ่า ยกฉัตรเนี่ยสองร้อยบาทแล้วก็การน้ำกาแฟสามบาทรักษาอนุโมทนาสาธุเน้อขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนให้ได้อยู่ดีมีสุขเหมือนกันทุกผู้ทุกคนเน้ออ่าอันนี้ก็เป็นรายชื่อรายนาม อ่าก็อาจจะได้เซตเข้ารายการเป็นวิธีก็ ว่าเอาไปสองทุ่มตอนนี้สองทุ่ม อ่าสามหกละเนาะอ่าต่อไปนี้นะจะขอเข้ารายการ ในหัวข้อว่าการสร้างแรงบันดาลใจ ให้ชีวิตและจุดไฟ ในชีวิตของเราบัดเดี๋ยวจุดไฟเผาเพื่อนนี่ใช่ไหม ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย นะ ใน บางทีบางอย่าง อ่า โลกบนโลกเนี่ย เราก็อาจจะได้ยินได้หันสิ่งที่เรายังบ่พร้อมที่จะหันจะฟังเสมอแต่มันก็หัน อย่างเช่นทุกวันเนี่ย โลกโซเชียล เทคนิคในการสื่อสารเนี่ยมันไว นะภาพต่างๆมันก็ออกไปได้ไว แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ เป็นอะไรอย่างที่เขาได้หัน เพราะอะไรอย่างศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อะไรอย่างอะไรอย่างมันก็จะเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันห้ามได้ไอ้ อะไรอย่างมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด แล้วก็หลายๆคนก็คงจะได้ยินจากข้อความเนี่ย อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะ เพราะอันนี้เป็นข้อความที่ทุกคนจะต้องเผชิญบอกว่าใครก็ตามนะบอกว่าใครก็ตาม ที่ ได้ เกิดมาบนโลกนี้แล้วแล้วกันได้หันสิ่งที่มันมันสมควรที่ว่าเออบางอย่างเราพบแล้วเราเจอแล้ว เราก็ยัง ได้หันอยู่ สิ่งที่ ทำเราพบเจอในสิ่งที่เราทำผิดหวังก็มี ทำเราสมหวังก็มี มันมีเหมือนกันทั้งนั้น นะบางครั้งบางคนนี่ทำอะไรอย่างที่มันผิดพลาดไปแทนที่จะ ลาบจะจำแต่ก็บาลาบบ่จำนะ ก็ บางคนก็ บักแก้ก็กลัวบักแก้ที่จะทำอะไรอย่างนั้นเลยเพราะที่สิ่งที่เจอ นั้นมันฝังใจ บางคนบักกล้าทำเริ่มต้นทำสิ่งใหม่และบักกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตนเอง แต่ตาญาติโยม อ่าสถานีวิทยุดักของกันนี่วิทยุเงียบปิ้ง อ่าเดี๋ยวก่อนเมื่อสถาญาติโยม อาตมาขอเช็คก่อน เออโยมแม่ว่ารุดถึงละ เออเย็ดได้อย่างนี้ เออ เดี๋ยวก่อนเมื่อ อ่าตอนนี้น่ะมันมันสัญญาณรุดเป็นแล้วสถาญาติโยม ที่ชมทางทางทอดสดก็ดีแต่นี่ที่อยู่ตั้งเพรุด <laughs> อาตมากับมุ้ยได้ลังเช็คกับวันเจ้าของสถานีรอกำเดียวเนาะ เออ อืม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 เดี๋ยวกันเนอร์ลิงก์ไปไหนเฮีย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อัน ฮัลโหล
กูคนเดียวเนื้อร้านว่าเสียงบอกวิทยุเนื้อ
เออเออกำลังเช็คอยู่มานะไหโทรมาจากไหน
จากบ้านเด่นเจ้า
อ่าเจ้านั้นกำลังเช็คกับท่านเจ้าของสถานีอยู่นะแม่เนาะ
เจ้า
อ่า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 
ก็เดี๋ยวว่าอู้คนเดียวฮะไหน
อ่าอ่ากำลังอู้คนเดียวนี่เหมือนกันแต่มันมันหลุดโอเคเนอะ
เจ้า
อ่าอ่าอ่าโอเคนี่กันเนอะ อ่าเดี๋ยวกัน อ่า อืม อ่าวันนี้มีปัญหาสัญญาณหลุดขนาดนัก จะทายาติโยม อ่าตอนนี้เปิดเพลงไปใหม่ละ เปิดสัญญาณไปใหม่ เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องเทคนิคนะ <laughs> เครื่องมันจะเก่าไปกะ อ๋อโยมแม่ตักว่าเน็ตบ่พอแก้อีกว่ะ อ่า อ่าสัญญาณออกละ อ่ามาละมาละเดี๋ยวกันเนอะ โอเคแล้วยังมาหู้ตอนนี้เนาะ นะตอนนี้สัญญาณโอเคแล้วเนาะอ้าว <laughs> อ่าก็ไม่รู้จะเย็ดใดเนาะ
ขอบคุณครับ
เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวจะ เข้าต่อนะศรัทธาญาติโยมนะที่ ที่รับฟังอยู่ก็สุมาใครเนอะ มันมีปัญหาแต่แต่วันนี้นะ อ่าเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวสต็อปเพลงกันเดี๋ยวเข้ารายการกันเนาะ อืม อ่าเป็นได้พ่อง ท่านที่ชมทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์จะเสียอารมณ์ก็ ท่านที่ฟังทางวิทยุจะเสียอารมณ์ก็ มันเป็นเรื่องของ คลื่นสัญญาณเน็ตกันความถี่กันอย่างนี้นะ อ่า วิทยุนี่ก็ดังวี่วี่หน่อยดีนะ อืม อ่าเสียงก็วิธีต้องฟังตัวถ้าอาตมาฟังวิทยุตัวนี้ก็ จะมาหู้เนาะอ้าวมาต่อ มาตะกี้ลือโอ้ถึงเรื่องของความผิดหวังความสมหวังศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบางคนก็กล้าที่จะทำอะไรอย่างที่ใหม่ๆขึ้นมา แต่บางคนก็บ่กล้าที่จะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ และก็บ่กล้าจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เฮาท่านทั้งหลาย ลองเปลี่ยนความกลัวนั้น มาเป็นพลัง ในการก้าวเดินต่อไปเนี่ย เพราะทุกวันนี้ไอ้อย่าง เขาเจอโรค โรคที่ใครทุกคนบ่ปรารถนา อาตมาภาพ อยู่ตังเพเนี่ย ซึ่งบ้านเดิมอาตมาภาพอยู่เชียงใหม่อำเภอดอยสะเก็ดเนาะ ก็ได้ยินข่าวได้รับทราบข่าวญาติผู้ใหญ่ ได้เสียชีวิตด้วยโรคเนี่ยโรค ไอ้โควิดเนี่ย นะ เผา เสียเสียเมื่อวันเผาเสียเมื่อสิบเอ็ดโมงเผาเมื่อเที่ยง อาตมาตกใจเลยว่าโอ้ชีวิตคนเฮาหนอทำไมมันไปโดนอย่างที่มันบัดหน้าเสียงแต่ ญาติผู้ใหญ่อาตมาที่เสียไปนั้นก็คือเปิ้นอายุมีอายุนักละเหมือนกันมีอายุเหมือนกัน นะซึ่งเป็นแม่ป้าเนาะเป็นญาติเดียวกันเนี่ย นะ ก็ญาติใดก็บ่ได้แม้กระทั่งลูกหลานก็ยังบ่ได้สั่งลาลูกหลานเลย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนี่ยเขาอยู่กับสภาวะที่มันเปลี่ยนแปลง อยู่กับโรคที่เขาบ่พึงปรารถนาเลย โดยเฉพาะคนเข้าทงเข้าคนแก่ก็ต้องระมัดระวัง เรื่องของการป้องกันตัวหน้ากากอนามัยเอ่ยไอ้อย่างเอ่ยและโรคประจำตัวของเขามีตัวเนี่ยต้องระมัดระวัง อาตมาภาพได้สูญเสีย ญาติผู้ใหญ่ไป ก็จะไปทำบุญได้แต่ทำบุญกระดูกเนาะ จะไปทำบุญกระดูกวันที่สามสิบศรัทธาญาติโยม บางหันแม้แต่เนื้อตัวหันแต่กระดูกและรูป ที่จะไปนี้ นะเพราะฉะนั้น ถ้าเราอยู่กับความผิดหวังโดยตลอดเขาบอกเปลี่ยนสิ่งใหม่ในชีวิตเลยเขาบอกคิดบอกตรึกตรองบอก พิจารณาในท่วงทีในการดำรงชีวิตเนี่ยเขาจะก้าวไป ตั้งหน้าได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลองเปลี่ยนความกลัวเนี่ย มาเป็นพลังในการก้าวเดิน ก็ถ้าหากเขากลัวที่จะผิดพลาดก็จะคงต้องเดินชีวิต ที่ดีในครับความประมาทอ้าวสงสารสงสารสัญญาณรู้ทำละ เอาละตอนนี้ยาวเนอะ เออสัญญาณรู้ทำละกันเนี่ย เงียบปิ้ง
ขอบคุณครับ
อ่า เออยุ่งขนาดเลยวันนี้ อ่ะวิทยุดักปิ้ง เออจะเยอะใดโยมพ่อโยมแม่ที่ฟังทางบ้านก็มันได้ยินเลยเนี่ย เออโยมอันน้องเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวห้องหาไอเจกันก่อนเนาะ ลูกบ่าวเปิ้น หรือจึงใดเนี่ย อืมเดี๋ยวกันเนอะขอขอปิดไมค์กันเดียว เออยุ่งจะแตะ <coughs> จะไปอาบน้ำได้อาบไหมโยมแม่โยมแม่ <laughs> อ่ะตอนนี้ก็ สัญญาณรถหายแซบ เออขึ้นมาฮับสาย เออมาเป็นช่วง ก็ตรงนี้ สัญญาณมาละ อ่าอาตมาจะไปเยี่ยใดเหี่ยกับคลื่นเครื่องนี้ <laughs> เอาอีดีกว่าอ่าเดี๋ยวจะขอยุติในการไล่สดพอก่อนเนาะ เพราะอาจจะไปเกี่ยวเนื่องกันนะ สำหรับไล่สดวันนี้ก็ก็สุมาไพเนอร์ ที่สัญญาณหลุด เดี๋ยวอาตมาจะลอง อ่ายุติการไล่สดนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะออกรายการวิทยุแบบสด แบบอย่างเดียวไปก่อนถ้ามันบ่มีปัญหาถ้ามีรุดแห่งก่อนแสดงว่า อ่าขึ้นสัญญาณมาดีเนาะ อ่าท่านที่ชมดังพบยกไลฟ์สุปัญญาวันนี้ขอขอบคุณวัฒนาเนอร์ นะเดี๋ยวอาตมาขอยุติการไลฟ์สดวันนี้กันเนอะเดี๋ยวจะออกทางวิทยุอย่างเดียวขอเจริญพร